ไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็น
เฮ้ยเฮ้ยลุงลุงดูดิเขาไปคู่กันว่ะลุงลุงดูดิ
เอาแน่นอน
ไหม
เขาชื่ออะไรแจ็ครถเลย
แจ็คโรสเลยไหมแจ็คโรส
เจ๊กรถเจ๊กรถอีกแล้วเหรอ
นี่ไหม
นี่
ปึ๊บมึงกูรอด
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
สวัสดีครับผมไก่ย่างส้มตำเพนกวิน
สวัสดีครับลูกหื่นพาจังไรครับผม
สวัสดีครับ หมอหื่นเฮียครับ
<laughs> แล้วคนถือเนี่ย
โอ้
หรือฉายาน้องโรสครับ
สวัสดีครับผม นี่ครับ
มันจะอ่อนได้ไหมเนี่ย
ไปเลยไป
มี
หมีมันชื่อหมี
ผมมีครับมี
เอาใส่นี่เอาใส่นี่มาเอาใส่นี่มาเอาใส่นี่ใส่นี่ใส่นี่เลย
ใส่นี้ใส่นี้ใส่ในนี้ใส่ในนี้มีรูอยู่เนี่ยมีรูเนี่ย
ไอ้นี่
ไหน <laughs> เอาไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวอยู่กับ bodysuit กูไอ้สัส
เอาไปเอาไป
ใส่ในนี้ใส่ในนี้
เราต้องทำไง
เออหย่อนหย่อนหย่อนลง
เอา
หย่อนยังไงวะ
ไงวะ
นี่
ไอ้
ไงอะ
สามารถเว้ย
เอา
ว้า จับลุงมากูจับลุงมา
เกือบไม่ถึงเว้ย
ไปกันหมดเลย
เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้มีสี่อันนะบัสไปบัสมาไปก่อน เอ๊ะมีลูกบอลอยู่สี่ก้อนเออบักวิน
สมมติถ้าสมมติผมเดินผ่านจะเป็นไงวะ
ลองดู
ต้องสไตล์เปล่าเนี่ยรู้
ไม่ลองไม่รู้ อ๋อมันกันไว้
เดินไม่ได้ ต้องโยนหรือเปล่าวะต้องโยน
ไอ้นี่คันโยกอะไรน่ะอ๋อ
อ๋อสปีดปิ้ง
สไอสปินบอลเอาบอลใส่เอาบอลใส่
อ่า กูยิง
โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยว
ขอตอนไหนบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ
อยู่แล้วลูกเอ้ย
ขอสักลูกก่อน แล้วนั่นทำอะไรตรงนั้น
สายตูดใช่ เอ้ยมาดูเลยสายตูดสาย
อย่าจับลุงขอร้อง ลุง
ผมผมอยากให้เห็นท่าเตรียมยิงของพี่แข่งจริง
ทำอะไรถึงอนาจารมารับไม่ได้วะ
ๆมันเข้าล็อกยังเนี่ยมองไม่เห็น อึ๊บ
โอเคเข้าละเข้าละเออแล้วเลย บอกบอกให้สัจจานสิเออบอกให้สัจจานลุงก็ปล่อยกูสิเออ
ยิง
ยิงดิไอ้สัตว์ยิง
ให้
เออ
เฮ้ยเฮ้ยชนไหม
โอ้โหชนดีอ่ะ
สไตล์ไหมสไตล์ไหม ถุย
ไม่ได้ว่ะเอาไว้เอาไว้เอาไว้
เอาใหม่
อ่ะลุงยิงลุงยิงกูพอละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาจับกูทำไมุเนี่ย
บรรจ กระสุนดึงดึงดึงผมจะบรรจุเอาเหี้ยยกไปคู่เลย เออ
เบะ
เดี๋ยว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 แล้วคนนู้นไปทำอะไรตรงนู้นอ่ะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
คนนู้นไปทำ
บาสมันเทพ บาสจัดการเลยบาสเร็วเข้าเร็วดึงมัน
มันเอาไปจับไม่ได้
ไม่โดดลงไปโดด
ลงไปไม่ได้
โดดลงไปโดดลงไปโดดลงไป
ลงไปโดดลงไปครับ
ตรงไหน
โดด
มันโดด
โดดลงไปข้าง
ลงไปแล้ว
ไม่ได้
ในโดด
ล้มพินบอลโดดลงไปแล้วล้มพินบอล
เออ มึงเคยเล่นโบว์ลิ่งหรือไงวะ
ไม่มันโดดลงไปไม่ได้ ไม่มีทาง
เดี๋ยวผมเป็นตากล้องจับเอง
เดี๋ยวกูยิงเองประสบการณ์การเรียนกูเยอะกูคำนวณมาใส่คอสแทน
เหรอ
เดี๋ยวหมอไม่ใช่เหรอ
คนแทนใส่หมอ
เดี๋ยว
ไว้
คำนวณต้องกูไม่ใช่เหรอวิทย์วะไอ้สัส
ไม่ไอ้นี่ไง ไว้ตบคนไข้ไงเอายิงไม่บอกเลยกล้อง
เฮ้ยเหี้ย
โอ้ กระจอก
ไป
นี่
ไม่ถึงไหนเลย
นี่หมาบ่แดงนี่
ขออีกลูกหนึ่งขออีกลูกหนึ่ง
มึงยังหน้าด้านขออีกลูกอีก
มึงปล่อย
ยิง
ยัง
ไปเร็วกล้องจับครับกล้องจับอุ้ยจังหวะนี้
เฮ้ย
เฮ้ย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 
มายังสวย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้
เฮ้ย
เอาว่ะคอแทหมอได้ผลวะ
บักหมอวะ ลากไปตรงนี้ไอ้บัสลากออกไป
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เอา
เราไปไหน
เราต้องเอาอันใหญ่สุด
ชิปอยู่ข้างบน
เราต้องเอาอันใหญ่สุดเข้าไปข้างในเราต้องเอาอันใหญ่สุดเข้าไปข้างในเอาอันนี้ออกมาก่อน
ชิปอยู่ข้างบน เออ
เดี๋ยว
เราต้องเอาอัน
ไปสุดนะ
จับอะไรเนี่ย
นี้ออกมาก่อน เราต้องทำใหญ่สุดก่อน
เออเราต้องเอาอันใหญ่สุดเข้าข้างในก่อนเพราะว่า
เดี๋ยวบัสเดี๋ยว
มันสูงเออแล้วอันนี้ดึงกลับมา
ไป
แล้วมึงตันกูทำไม
อือ
ไป
ก็ช่วยพี่ดึงไง
เดี๋ยวให้กูเปลี่ยนก่อนไหมไอ้สัส
รีบอะใจร้อนอะไรอยู่
ไป
เนี่ยกดเลย
หยุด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 
หมุนเลยอือดัน
ดันไป
ดันไป
ไป
ดัน ดันกล้องดิอย่าดันผม
อย่าเพิ่งเอานี้ไปต่อเลยนะ ไม่ต้องหมุนไม่ต้องหมุนเอาอันนี้ไปต่อได้เลย
เอา เค
เดี๋ยวนะมันสุดยังเนี่ย
ไปไป
ท่าลากกูทำไมน่ารักจังวะ
มาพี่ผมช่วยเอง ไป
เดี๋ยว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  มาเอามา
แล้วมึงลากกูทำไมเนี่ย
มันจะเสร็จไหมเนี่ยไอ้สัส
ระยะห่างมันได้ยังวะมันกระโดดถึงปะระยะห่างแค่เนี้ย
หมุน ไป
ไป
มาปรมาจารย์บาส
ทำไมมึงไม่ได้ให้มันติดกันไปเลยวะ จะได้ง่าย
จากการ
มัน
เรียนเรื่องการกระโดดมา20 ปี
<laughs> อายุตอนนี้ก็40แล้วเรียนก็ได้20เด็กก็โดด20โอ้ยล่วงอีเอ้ย
ไปจับให้อยู่ไปรีบขึ้นเดี๋ยวทานมา
ลุงขึ้น ขึ้นเลยขึ้นเลยก็ขึ้นกันหมดแล้วลุงก็ขึ้นกันไปหมดแล้ว
เออกูไม่กูกลัวความสูง
เอา
โอเคหล่นลงมาแล้ว
โอเคไป
และอันสี
ปล่อยกูสิปล่อยกูสิปล่อยกูสิ
แล้วกล่องนี้อะไรกูไม่รู้อ่ะกลัวมาด้วยแล้วกัน
เอากล่องนี้ลงมาเอากล่องนี้ออกไปก่อนเอาไอ้นั่นหยอดก่อนเอานั่นหยอดก่อน
เอามาทำไม เอามาเอามาเอามา
เอาฝั่งนี้ดิ โคตรสามัคคีเลย
ไปเยสแค่เฮ้ยพัดลมเป่าหรือเปล่า
นี่ไงเอาแล้วเอานี้เข้าพัดลมไปหรือเปล่านี่ประตูเปิดนี่ไง นี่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 ประตูเปิดประตูเปิด
เดี๋ยว อีก ฝั่งหนึ่งมีอะไรอ่ะ
ประตูเปิดใช่ประตูอีกฝั่งเปิดนี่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 กล่องกล่องโอ้ย
แล้วกูอ้อมทำไมวะเนี่ย
นี่นี่นี่มันให้ทับไอ้นี่มันให้ทับมันให้ทับมันให้ทับสองอันนี้
เออว่ะ <laughs> แล้วเราจะอ้อมทำไมวะ
เอาออกจากฐานก่อนเอากล่องออกจากฐานก่อนอ่ะ
เอาขึ้นไป ไม่เอาบักบานออกมา
<laughs>
มันไม่ใช่ว่าต้องแรงที่อะไรตรงนั้น
มันลื่นยิบหาย
เอานี่
ตายกัน
ลุง เดี๋ยวผมกดกล่องให้เดี๋ยวผมกดกล่องให้เออนั่นแหละ
มา
เอาไป
เออ
เอาลูก
เออเออ
<laughs> ปล่อย
ไอ้เหี้ย
เอาปล่อย
บักหนึ่งตาย
เอาไปไหม
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาวางเอากล่องวางก่อนแล้วค่อยเหยียบ
พี่อย่าปล่อย อัน
มึงอ่ะอย่าออก
<laughs>
มึงออกก่อน เดี๋ยว เออ นี่
อ้าวพร้อมยัง
อย่าง
ไป
อ๋อคือจะใส่ตรงล็อกเลยใช่ปะ
อย่า
ใช่
อ่า
มันไม่ขึ้นสีเขียวอะ
ตรงยังวะ
เตะอีกนิดนึงเตะอีกนิดนึง
มันต้องขึ้นสีเขียวปะ
โอเคลงละ
โอเค
เออเย็บ
ไป กึบสวยงาม
เฮ้ย จีเนียสว่ะ
อีกอันนึง
จีเนียสสัส
จีเนี่ย
จีเนส
ๆยก อึบ
เอาผมพาออกก่อนไหม
พี่บาส
เฮ้ยเฮ้ยมันจะถึงด้วย
เฮ้ยมาถึงแล้ว
มันถึงแล้ว
มันโกงเขาทุกด่านจริงๆไอ้ห่านี่เนี่ยมันโกงเขาจริงๆอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมันไม่โกงทุกด่านจริงๆนะแม่งทำอย่างงี้ทุกด่านเลยแม่งเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวไอ้นี่มันไร้แรงโน้มถ่วงอะเนี่ยทำไมมันลอยลอยวะ อ่ะเดี๋ยวผมหยอดเอง
อ้าว
นี่เห็นไหมพวกมึงอะทำช้า
นี่แหกกฎ
ไม่ต้องมามากกว่านั้นเสร็จต้องบอกกูด้วยนะ
บอกแล้ว พัฒนาเกม เออถ้าพัฒนาเกมที่ร้องไห้
เมื่อไหร่มึงจะเอาลงวะเนี่ย เอา เอา
เอาเถิดพี่น้องเอ้ยเอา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 
เอามึงปล่อยเถอะเอา
เอาเอา เอาเอา
เอา
ปล่อยไปเลยปล่อยเลย
เอาบอกพี่กูคือเขา อ่าอ่าอ่า
เออ
เออ ถ้าลมแรงนะทีนี้เนี่ยไป
วุ้ย
วิ
กูอยากดึงรูไว้จังเลยวะ
เย้
บ้านอยู่ไหนนี่พัฒนาเกมร้องไห้อะกูบอกเลย
อย่าพูดอย่างนั้นเขินนะนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 เบรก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 ดิเบรกเบรกอ้า
โอ้โห
เดี๋ยวอันนี้ทำอะไรวะ
เหรอ
อ่า
เฮ้ย
ดูดิอันนี้มาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
โดนละเอียดนึง เนี่ยเห็นไหม
เฮ้ย
ประสบการณ์การเรียนหมอกูมา
ไม่ทัน ไม่ทันไม่ใช่เหรอ
หนีเอาหนี เออ อันนี้ทำอะไรวะเนี่ย
ยิงใหม่เลยพี่หนึ่ง
ไอ้
มีคันโยกฮะ
เดี๋ยวผมจะไปเองไปยิงไป
เฮ้ยบาสขึ้นไปข้างบนบาสขึ้นไปข้างบน
ไหน
ปล่อยโอ้ย
ขึ้นตรงนี้เว้ย
กูเดินก็ได้
ตรงนี้เว้ยบาสตรงนี้เว้ยตรงนี้เว้ย
ไป
ปล่อยเถอะปล่อยเถอะ
อ่า
อ๋อ
ไอ้นี่ไงไอ้ที่อะไรเขาเรียกว่าอะไรแม่แรงอะ
อือฮึ แล้วไปทางไงต่อมาทางนั้นอะ
ผมต้องเอาลงก่อนปะให้ลุงขึ้นใหม่ก่อน
ขึ้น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 
อย่าเอาขึ้นเอาขึ้น
อ๋อขึ้นเหรอขึ้นเหรอ
ทีนี้บอกว่าต้องไปไม่ถึงอีก
เฮ้ย ว้า ว
โอเค
เย้
เราต้องกดปุ่มแดงนี้ใช่ปะ
ลุงรู้เปล่าว่าผมได้ชื่อนี้มาจากไหนอ่ะ
รู้แมมคลอดอยู่ลานบัส
<laughs> มันจะสแลมดังเลยนี่หว่า
ใช่คุณถึงบอกไง
ไหนดูพี่หนึ่งดิ
เฮ้ยยัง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 
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ ไป
เฮ้ยเย็ดเลยเฮ้ย
อุ้ย
เย็ดเค
เย็ดเจ้เขาทำได้ปะ
ของจริง
เอาจริงว่ะ
เดี๋ยวว่าเราต้องทำทุกหลุมอ่ะ
ใช่ทำทุกรู
แต่มันครบหมดแล้วไม่ใช่เหรอเนี่ยมันเป็นสีแดงเอ้ยมันเป็นสีเขียวหมดแล้วนะ
ก็ได้แล้วดีกว่า อุ้ย
นี่อ่ะ
อุ้ย
กูทำได้แล้ว
เฮ้ยไหนดูลุงดิ
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
กล้องลุงกล้องจับอยู่ลุงไม่ต้องเขิน
ไปยืน ไปยืนใต้ไปยืน
นี่ลุงทำได้แล้วเหลือคนเดียวมึงอ่ะ
เขียวข้างล่าง
<laughs>
มาเดี๋ยวโชว์ให้ดูเดี๋ยวโชว์ให้ดูของจริงเขาทำมัน
เหลือมึงอ่ะ
ไหนคนดูไอ้คนอัดดิดูไอ้คนอัดดิมันขี้โม้แค่ไหน
ยังไงกัน มา
ดูไอ้คนอัด
ของจริงจะโชว์ให้ดูว่าของจริงเขาทำมันยังไงนี่ไงล่ะเฉียงด้วยไงล่ะ
โอ
นี่ไง้ล่ะ
ขึ้นไปเลย
ไปอย่างนั้นเองหรอกหรือ
นี่ไงล่ะของจริงปะล่ะ
ฟืดโอ้สวยดีว่ะ โอ้โหด่านเลเซอร์ฟืดอื้อหือ
นี่ไงล่ะของจริงปะ
โอ้ย โอ้ย
มีการหลุด
<laughs> ไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็น
เฮ้ยเฮ้ยลุงดูดิเขาไปคู่กันว่ะลุงดูดิ
เอาแน่นอนเขาชื่ออะไรแจ็ครถไง
แจ็คโรสได้ไหมแจ็คโรส
เช็ครถเช็ครถอีกแล้วเหรอ
นี่ไหม
นี่
ปึ๊บมึงกูรอด
เดี๋ยว
ไปไปไป
กดไม่ติด
<coughs>
วันไหนครับวันไหนครับ
เฮ้ยมีคนเกาะติดแล้วครับจังหวะนี้
มีคนจอกอติดปะ
เกาะติดแล้วครับจังหวะนี้โอ้โหปีนขึ้นไปแล้วเจี๊ย
อย่าหาทำ เดี๋ยวแขนกู
โอ
ไปไปกูดึงให้นะ
้
หนึ่งไม่เป็นไรเดี๋ยวมึงตกหนึ่ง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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรข้างเดียวข้างเดียว
เดี๋ยวนะเมื่อกี้อะไรผ่านกล้องมีนไปวะแป๊บๆมาเดี๋ยวผมช่วยเอง
จัดไปอย่าง
ไปรอตีเลย เดี๋ยวผมช่วยเองนี่พี่มันเอาคันโยกนี้ขึ้นเว้ย เออนี่แหละ
นี้
นี่โอ้โหตัวบังคันโยกไว้สวย อ่ะเดี๋ยวผมจับให้อ่ะผมจับให้อ่ะเอา
เอาไปไปเอาไปเอาไปมันไรประโยชน์
ผมของแถม
เอาไปวางไว้เอาไปวางไว้เอาไปวางไว้ อย่าพึ่งดิอย่าพึ่งไอ้บ้า
แล้วตัวนี้
บาสมันจะมาเก็บดิ
เหยียบตะพีอะไรอะไรเงี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวผมไปตั้งกล้องก่อนเดี๋ยวผมไปตั้งกล้องก่อน
นี่
เอาละครับจังหวะนี้ลุงง้างไปแล้วว่าไง
เดี๋ยว
กระโดดสิเฮ้ย
ไปแล้วครับจังหวะนี้สไตล์หรือเปล่า
เฮ้ย สไตล์ไหมปึ๊บ
สไตล์ครับโอ้โห
หมดเลยเลย
อ๋อได้ไงวะ
จังหวะนี้สไตล์สุดยอดเลย
ไม่กอด
เดี๋ยวอันนี้คือล้มใช่ไหม
Let's go ฝือ ฝือ
มันไปไหนวะ
ยาก
เฮ้ยที่มันท่านี่มันท่าอุลตร้าแมนเออ
ทำไมแกกลัวเออ
โอ้โห
เฮ้ย
เดี๋ยวกูต้องไปทางไหน
เฮ้ยเฮ้ยโดนโดนโดนนี่มันโดนหรือเปล่า เฮ้ย
บินโดรนเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยนี่จับมันไป
นาโน
บินไปไหนอะ เฮ้ยนี่ป้ายทางออกอย่าบอกนะว่ามาตรงนี้อุ้ยของจริงว่ะบินโดรนว่ะเอาว่ะ
เอาเดี๋ยวทำไมมันห้อยมันไม่ มันจะขึ้นสูงยังไงวะนี่
ไม่มีมันจะลงมาเรื่อยๆ
ว้า
เอาจบ
มันเหมือนเครื่องร่อนอะ
ล่อนลงล่อนลงถังดิบ้านล่อนลงถังเลย
เอาไม่ทันละ
เฮ้ย
อ๋อทุบกระจกแตก
ทุบให้มันแตก
แล้วเป็นไงทีนี้ quest เสร็จไหม
เสร็จนะ มึง
เออไป
ดูทางออกดิสีน้ำเงินหายไปละ
อุ้ย
เออ
เหลือกูเนี่ยเหลือกูเนี่ยอันหนึ่งเนี่ย
เสร็จแล้วว่ะของผมว่ะเอาว่ะ โหด
มันเหลืออยู่3สีแล้วนะ
คือเก่งจัดๆว่ะคือเก่งจัดๆคือเก่งจัดๆอะเมื่อกี้ผมพูดเลยผมอะ
นี่เหลือ อีกอันหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวตัวชมตัวเองก็เป็นว่ะ
แล้วครับจังหวะนี้ขึ้นไปพัดแล้วครับเดี๋ยวไปดูคลิปย้อนหลังเอาแล้วกัน ว่าเก่งแค่ไหน แล้วต้องไปไหนต่อวะเนี่ย
มันเหลือเขียวส้มชมพู
แล้วส้มมันอยู่ตรงนี้ส้มมันชี้ไปด้านล่างเราบอกนะว่าส้มตึกเนี้ย อ๋ออยู่ตึกนั้นกันเหรอ
เขียวส้มชมพู
อ๋อลุงอยู่ตึกนี้
อ๋อชมพูอยู่ฝั่งนี้ ไปทุบกระจกให้แตก
โอ้นิดเดียวเอง สัตว์เอ้ย
อุ้ย เอาหายไปเลย
อุ๊ย เสียงเครื่องอะไรวะนั่น
โอเคได้ละ เออกว่าจะตรงศูนย์นี้
นี่ เห็น
ต้องดึงสลักใช่ปะ
เอาลูกบอล
สีชมพูละ
เดี๋ยวเอาลูกบอลมาใส่ยาวิดา
อ๋อนี่อ๋อยังไม่เสร็จ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันต้องเอาตัวเนี้ยให้ตรงตัวกลางเนี่ยต้องล็อกไว้คนหนึ่ง
นั่นน่ะตรงแล้ว
ไม่ตรงออกหมดแล้วตะกี้กูเล็งไว้ตรงแล้วตะกี้
แล้วมันดึงยังไงเนี่ย
ดึงด้านข้างเนี่ย
ดึงอันนี้เหรอ
กูบอกใช่
ดึงยังไงอะ
มันต้องทำยังไงให้แตกกันนะ
ค่อยๆมาใช่ไหม
กระโดดใส่นี่เหรอ
หยุด อ่า
แค่ผลัก
เออ
ไปต่อไปต่อไม่ต้องโดดลง
อย่างนี้เหรอ
เอาลูกบอลก่อนเอาลูกบอลมาก่อน
สีอะไรต่อไป สีส้มกับเขียว ส้มอยู่นู่น
อันนี้ผมต้องจับใช่ปะ
มีโดนไหม
ใช่
มีข้างล่างมี
เนี่ยลุงผมจับให้แล้วอ่ะ ใครกดมานั่นน่ะ
<chuckles>
เอาไม้ลงดิเอาไม้ลงดิ
ฮะเอาลงอีกเหรอ
ใช่ต้องลงอีกลงสุด
เอามันเอาลงได้อีกอะเนี่ย ผมอุ้ยมันเอาลงได้ถึงนั้นเลยเหรอ
ใช่
เหนื่อย จับกดไม่
บอกแล้วจับโคตรยากเลย
จับไม่ติด
ไอ้ลูกบอลเหี้ยไอ้ลูกบอลเหี้ยไอ้ลูกบอลหน้าหีแหละ
เฮ้ยลุงไม่ได้ดิเซนเซอร์เซนเซอร์
ตืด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 
ตืด
ตืด
ตืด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 
ตืดตืด ตืดตืด
ทีนี้ก็เอาให้ตรง
เหลือสีเดียวเหลือสีเขียว
เอานี้ให้ตรงก่อน
แต่ถ้ามันหมุนอย่างนี้ไม่ได้จับตรงเครื่องแล้วหมุนเลยนะ อย่างเงี้ย
ก็ได้หยุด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 
เดี๋ยวสองคนนั้นทำอะไรกันวะเนี่ย
เดินหน้ามีขึ้นเดินหน้ามีขึ้นเดินหน้ามีขึ้นยังไม่เข้า
ฝั่งนี้ใช่ปะ
ใช่
พวกมึงอยู่ไหนกันวะเนี่ย
พอ ไกลไกลไกลไป รอเดี๋ยวดึงไป
เนี่ยค่อยๆดันอยู่เนี่ยค่อยๆดันทีละนิดอยู่เนี่ย
พอเออนั่นแหละยิงอยู่นี่กดสีขาว
นี่ อุ้ยจังหวะนี้
เดี๋ยวพวกมึงไปเล่นสนุกกันเนี่ยนะ
เฮ้ยของ ลุงแปะมือแปะมือ
พวกมึงไปเล่นโบว์ลิ่งกันเนี่ยนะ
แปะ
แปะ
โอ้โหโคตรยากเลยบานกูบอกไปเลยนะอันนี้
แปะมือแปะมือลุงลุงมันต้องแปะ
ไป
อันนั้นมันเล่นไปแล้วอันนั้นน่ะ
ลุงลุงลุง ลุงลุงลุงนี่ท่าแปะมือเราต้องแปะอย่างนี้ไว้ลุง
ไปเลยอีกอันหนึ่งอ่ะ ไปโคลาน
เฮ้ยสีแดงว่ะ
จิบ
เหลืออันเดียวเนี่ย
ลองหมุนก่อน ลุงรีบเกินลุงมันยังไม่ทันหมุนเลยมันยังไม่ทันลอยเลย
ไม่รีบครับผม
ไปเลย
ไปเลยดูดินะดาวอันไหนยังไม่ติดไฟอ่ะ
เสร็จละไป
ไปแล้วปะ
<coughs>
ชอบมากเลยอะชอบโดนอันนี้มากเลย จีเนียส ไหนไหนยังไม่เสร็จเนาะ
เสร็จแล้วออกได้แล้วนะ
ออกยังไงอ่ะ
ก็แค่ทุบทุบไอ้แก้วสี ตามตึก
ลุงไปไหนวะ
มันให้ออกทางไหนทีนี้นี่เอาจบแบบโง่
เอา
กูจบละ <laughs>
ๆจบแบบโง่ๆเฮ้ย
ยังวะเนี่ย
หมดแล้วเหรอด่านมีด่านอีกไหม
นั่นสิ
Now yo bitch wanna kick it, Jackie Chan. Now yo bitch wanna kick it, Jackie Chan.
อือ
เออเออเออ เออเออ เออ
Headshot เลยสัส
เออ
Headshot
กูปลิวเลย
เออ
ไม่ตกไม่ตกไม่ตก ไม่ตก
หนึ่งขึ้นเลยหนึ่งขึ้นเลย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 เร็วเร็ว
ไม่ตก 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 ไม่ตก
ไม่ตก
อะไรแอบขึ้นหน้ารถ
ปล่อยกูสิวินปล่อยกู
ยังไม่ได้จับลุงเลยเนี่ย ลุงอะจับผม <laughs> แล้วบอกให้ไป
เอามันดึงเอามันเอามันเอามัน ดึงมันออกมายิงมันลงไปได้
อึ๊บเฮ้ย ไม่ตก
เอ้ยไปเอ้ย
ไม่ ไม่ตก
ไป
เอาเลยดึง
ไป เออกูยิงตัวเอง
ยิง ยิงยิง ยิง
เฮ้ย
ตกไป
กูต้องชิงโดดออกก่อนกูต้องชิงออกก่อน
ตกไป